สวัสดีครับ วันนี้อยู่บ้าน ที่ศรีสะเกษครับ บ้านหัวช้าง วันนี้กลับบ้านมาหลายวันแล้วครับ ตอนเย็นก็ เผอิญบ้านอยู่ติดโรงเรียนครับ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ผมเรียนตั้งแต่ประถมนะครับป.1 ถึงป.6 ไปเรียนที่นี่ครับ บ้านอยู่ติดโรงเรียน ครับ โรงเรียนบ้านหัวช้างราชบำรุงนะครับ อยู่สพปศรีสะเกษเขต2นะครับ อันนี้ก็ เป็นซุ้มโรงเรียน ข้างบนนี้ผมปีนเล่นแต่เด็กๆนะครับ ข้างบนเนี่ยข้างบน ครับก็ โรงเรียนก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ ยังเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่าง ยกเว้นถนนคอนกรีตแต่ก่อนเป็นพื้นดิน เด็กๆก็มาเตะบอลเหมือนเดิม สนามโรงเรียนนะครับ อาคารเรียนก็มีอยู่2อาคารนะครับ เป็นอาคารเดิมที่ผมเรียนอยู่สมัยประถมก็ยังเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่างครับ อาคารเรียนหลังนู้นก็ยังใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ ตอนผมอยู่ป.1 ก็เรียนอาคารนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ <laughs> ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ก่อนเป็นโรงเรียนประจำตำบลเด็กหลายร้อย ตอนนี้เหลือ80แล้วครับ ขนาดเล็กละ แบบนี้เยอะครับโรงเรียน ในบ้านเรา หลายหมื่นโรงครับเป็นขนาดเล็กนะครับ เด็กไม่ถึงร้อย โรงเรียนก็มีอยู่2อาคาร เหมือนเดิมทุกอย่างครับ <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ เด็กๆก็เรียนอยู่แถวนี้ครับ บ้านอยู่แถวนี้ เป็นลูกเป็นหลานของเพื่อนๆผม น้องๆ ก็มาเรียนอยู่ที่นี่นะครับนี่ก็เป็นถนน สาย อุทุมพรพิสัยราศีสไลนะครับ อยู่หน้าโรงเรียน นะครับสนาม เตะบอลแต่ก่อนอยู่นี่ครับเตะบอลเล่นวอลเล่ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ครับก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับ อาคารเรียนก็ยังของงบประมาณสร้างไม่ได้ ยังเป็นอาคารเดิมอยู่ มีโรงอาหารเพิ่มขึ้น1โรงมันพังแล้วก็สร้างใหม่ นะครับ โอเค ที่เห็นมาจากหน้าประตูโรงเรียน ดีล้วนๆคือบ้านผมนะฮะบ้านของพ่อคุณแม่ อันนี้ก็ยังเป็นอันเดิมอยู่นะครับ ที่ จะมีป้ายแบบนี้ ติดอยู่ที่ ทุกมุมของโรงเรียนเป็นคำกลอน ครับคุณครูใหญ่สมัยก่อนก็คือลุงของผมเองนะครับครูใหญ่ประสิทธิ์งามแสงเป็นคุณลุงเป็นคุณ เป็นพี่ของคุณแม่ผม ท่านก็เขียนบทความต่างๆเป็นกลอนนะฮะให้เด็กๆได้ท่อง ครับ ท่องจำดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ลืม <laughs> ใครว่าไม่ดี ฝึกสมองเด็กให้จำ นะครับไม่ต้องใช้ iPad ไม่ต้องใช้บันทึกในสมอง ยิ่งท่องจำยิ่งจำได้ โดยเฉพาะกลอน ทั้งโคลงสี่สุภาพทั้งกลอนแปดนะครับ ก็เด็กๆก็ท่อง ครับ ฝั่งนู้นเป็นบ้านพระครูนะครับตอนนี้รื้อหมดแล้วเป็นบ้านพระครู3หลัง ตอนนี้ก็รื้อไปหมดแล้วไม่มีแล้วบ้านพระครูพังหมดแล้ว ผมก็อยู่ที่นี่ตอนเด็กๆนะครับบ้านพระครู คุณพ่อก็แม่เป็นครูที่นี่สอนที่นี่ พ่อก็เป็นครูแม่ก็เป็นครู สอนที่ข้างๆโรงเรียนนี่แหละครับข้างๆบ้านนี่แหละครับ แล้วก็ตรงที่เขารื้อไปของนู้นนะเป็น ซูมให้ดูครับแต่ก่อนเป็นบ้านพระครูอยู่3หลังตอนนี้รื้อหมดแล้ว ตอนเด็กผมก็เล่นแถวนี้ครับ เจ้าถิ่นทักทายนะฮะเห่า <laughs> ตั้งนิดนึงรถ นี่ไงที่บอกว่าตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นบ้านพระครูนะครับมีอยู่3หลัง ตรงแท้งเนี้ยก็เป็นบ้าน หลังที่1ตรงกลางโน้นนะก็เป็นหลังที่2ก็ตรงโน้นหลังที่3น้องสาวผมเกิดที่นี่นะครับเกิดที่บ้านหลังเนี้ยนะผมก็อยู่ตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้ก็อยู่นี่แหละ เปลี่ยนไปเยอะครับแต่ว่าอาคาร เหมือนเดิมครับ confirm ตอนนี้หญ้าเริ่มขึ้นเยอะแล้ว ก็ เสื่อมโทรมไปตามสภาพฮะ ตอนนี้ก็เอาเสาใหม่ดามเสาใหม่ นะครับยังเปิดใช้งานอยู่เหมือนเดิม ตั้งแต่ผม เรียนที่นี่ บ้านอยู่นี้นะบ้านพักอยู่ครูก็เดินมาข้ามมาเรียนที่นี่นะครับรั้วเดียวกันกับโรงเรียน ตั้งแต่2521มั้ง หลักสูตร นะครับ เด็กๆมาเตะบอล นี่อันนี้ห้องครูใหญ่ครับ <laughs> แล้วก็ห้องครูใหญ่ ผมเรียนที่นี่ครับวิ่งไปขึ้นวิ่งลง ไม้ข้างบนยังดีอยู่นะครับ ไม้ข้างบนยังดีอยู่ ข้างล่างก็ทำกิจกรรมต่างๆน่าจะวันศุกร์มั้งที่มีพระจากที่วัดในบ้านมันนั่งเทศ นั่งสอนธรรมะ เนี่ยผมก็นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย ยังเป็นตึก น่าจะเกิน50 ปีตึกเนี่ย <laughs> เนี่ยบ้านเราเยอะครับอย่างนี้ครับ ธงชาติครับ ธงชาติ ตรงนี้ผมเด็กๆผมเล่นอยู่ตรงนี้คุณแม่พาอุ้มตอนเย็นอุ้มมาเล่นตรงนี้ครับ ฐานธงชาติตรงนี้แต่ก็ <laughs> นี่มีจุดเช็คอินด้วยนะครับ จุดเช็คอิน <laughs> น่าอยู่ <laughs> ตรงนั้นระฆังเห็นไหมฮะระฆัง หน้าที่ผมแต่ก่อนก็มาตีระฆังเป็นเวร ระฆังแป้งแป้งแป้ง แล้วก็มีกองแต๊กไง กองแต๊กนิ่งหน่องเพลงชาติไทย บรรยากาศยังร่มรื่นเหมือนเดิม สมัยก่อนครูใหญ่สมัยก่อนๆท่านจะเน้นปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็เขียนพวกนี้ครับ <coughs> โอ้ หลังอาคารหลังที่สองตรงนี้ครับ น่าจะรื้อใหม่แล้วนะเนี่ยเป็นปูนแล้วแต่ก่อนเป็นไม้นะครับ น่าจะได้ใหม่เนาะ ได้ใหม่ โอ้สาธุสาธุได้ใหม่ <laughs> เป็นตึกแล้วครับเป็นไม้เป็นปูนแล้วก็เป็นไม้สองชั้น นะครับ โรงอาหาร โรงอาหาร ห้องน้ำนะ ห้องน้ำยังอยู่จุดเดิมเลยครับ แต่ไฮโซแล้วตอนนี้ แต่ก่อนใช้แบบขันผูกเชือกอะใครทันบ้างอะ <laughs> ห้องน้ำเป็นแบบโล่งๆอะตรงน้ำที่ตักลาดอะนะ แล้วก็จะยาวเลยใช้ขันผูกเอากลัวมันเลยไปห้องอื่น <laughs> ตอนนี้ก็ทำใหม่แล้วมั้งเนี่ยนะ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ แต่ก่อนเป็นไม้เป็นอาคารเป็นอาคารเล็กๆเป็นไม้แล้วก็เป็นซอยเป็นห้องๆนะฮะ แล้วก็จะมีขัน ผูกเชือก <laughs> ดีครับห้องน้ำ นี่ก็เป็นบ่อน่าจะ บ่อตื้นแล้วมั้งบ่อหลังโรงเรียน แต่ก่อนคุณครูใหญ่สมัยก่อนท่านจะเลี้ยงปลา นะครับแล้วก็ให้พวกเรา จับปลาปีละครั้ง น่าจะครั้งสองครั้งแล้วมั้งครั้งเดียว นี่ก็ตื้นเยอะนะครับแต่ก่อนเป็นสระที่ใหญ่พอสมควร ผมก็ลงเล่นน้ำแถวนี้นะครับ ลงเล่นแถวนี้ ตอนนี้ตื้นหมดละ แต่ก่อนสระใหญ่พอสมควรนะครับ บ่อน้ำใหญ่พอสมควร <coughs> เปลี่ยนไปพอสมควรนะ รกมาก <laughs> ขึ้นอยู่กับผู้บริหารนะ ถ้าใส่ใจดูแลก็ดี ถ้าครูกับผู้บริหารนั้นไม่ช่วยกันไม่ใส่ใจก็จะรก อาคารที่ผมเรียนหมดแล้วครับยังมีอยู่เหมือนเดิม ถ้า บ้านเราปรับพัฒนาหรือว่าแก้ไข โรงเรียนขนาดเล็กได้เนี่ยผมว่า จะเหลือทรัพยากรเยอะเลยเหลือตังค์เยอะ ในการทำอย่างอื่นนะ เนี่ยเด็กที่เนี่ยโรงเรียนประจำตำบล มี80 คน ส่วนใหญ่ไปเรียนในเมืองหมดครับ ลูกหลานคนมีตังค์หน่อยก็มีรถมารับที่หน้าบ้านเลยฮะ ไปเรียนที่ไหนก็ได้เอกชนไปเรียนในเมืองที่เขามีความพร้อม โรงเรียนเหล่านี้ก็ เป็นลูกหลาน ที่พ่อแม่ไปอยู่กรุงเทพอยู่ปู่ย่าตายายไม่รู้จะไปไหนก็มาเรียนที่นี่ครับ การยิ่งน้ำมันน้อยลงทีทุกทีนะ ยิ่งเด็กเกิดน้อยคนตายเยอะ เด็กเข้าเรียนน้อยลงเรื่อยๆนะครับส่วนสำคัญนะผมว่า อดไม่ได้จะพูดเรื่องการศึกษา <laughs> โอเคครับให้รีวิวให้ดูครับที่โรงเรียนเก่าผมนะครับ โรงเรียนบ้านหัวช้างราชบำรุงนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักฐานอันหนึ่งนะครับว่า โรงเรียนบ้านหัวช้างราชบำรุงเนี่ย ก่อตั้งเมื่อ1 มิถุนายน 2465 นะฮะ ถึงปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ยครบ100 ปี ผมก็ได้มาเป็นประธานในการ เฉลิมฉลองวันสถาปนานะครับโรงเรียนแห่งนี้นะครับครบ100 ปีเมื่อปี 65 นะครับ ตอนนั้นเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขอยู่นะครับ ที่ ผืนนี้นะครับที่ตั้งโรงเรียนนี้นะครับ คุณตาผมนะครับ เป็นครูใหญ่สมัยก่อนนะครับ คุณตาก้อนงามแสง ท่านก็เป็นครูใหญ่ท่านก็ ยกที่ดินของท่านนะมาตั้ง เป็นโรงเรียนที่นี่นะครับยกให้เลย แต่ก่อนอยู่วัดนะฮะเรียนอยู่วัดผมก็อยู่วัดตอนนั้นก็เรียนที่วัดอยู่เหมือนกัน นะครับเรียนที่วัดอยู่เหมือนกัน พอ ที่วัดคับแคบนะครับท่านก็เลย พูดคุยแล้วก็ ย้ายโรงเรียนมาตั้งที่แห่งนี้นะครับ อยู่นอกบ้านนิดนึงครับแล้วก็ ท่านก็ยกที่ดินของท่านให้นะครับ เป็นที่ตั้งของโรงเรียน แล้วก็เป็นครูใหญ่ที่นั่นเลย <laughs> ที่นี่เลยนะครับท่านเป็นครูใหญ่นี่ด้วยนะครับ สมัยก่อนก็จะครูใหญ่ก้อนงามแสงนะครับ เป็นคุณพ่อของคุณแม่ผม อีสานเรียกพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่นะพ่อใหญ่ ก็คือคุณตานั่นเองนะครับ